กระเป๋าเดินทาง Siam Choice รุ่นซิป YKK ออกแบบมาเพื่อการเดินทางที่มั่นใจยิ่งขึ้น ด้วยวัสดุแข็งแรง ทนแรงกระแทก และรองรับการใช้งานหนักได้ดี โดดเด่นด้วยซิปที่แข็งแรงกว่าซิปทั่วไปถึง 3 เท่า เพิ่มความปลอดภัยและความทนทาน เหมาะทั้งเที่ยว ทำงาน หรือเดินทางไกลมากๆเลยค่ะ กระเป๋าเดินทางรุ่นนี้ ผลิตจากวัสดุโพลีโพรพิลีน แข็งแรง ยืดหยุ่น ไม่แตกหักง่าย และทนต่อความร้อนได้ดี พร้อมล้อสปินเนอร์ 8 ล้อ หมุนได้ 360 องศา เคลื่อนที่ลื่น เงียบ และทรงตัวได้ดี พร้อมระบบล็อก TSA มาตรฐานสากล ตัวด้ามยืดสไลด์ปรับระดับได้ จับถนัดมือพร้อมด้ามสั้นแบบ soft touch ยกกระเป๋าได้ง่ายขึ้น ภายในแบ่งสัดส่วนพร้อมซับในเต็มใบ มีสายรัดและช่องตาข่ายซิป ช่วยให้จัดของเป็นระเบียบทุกทริป ส่วนซิปเป็นซิป YKK แข็งแรงทนทาน ใช้ได้ 5 เส้น ยึดแน่นกว่าซิปทั่วไปถึง 3 เท่า เพิ่มความปลอดภัยและอายุการใช้งานให้นานขึ้นอีกด้วยค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ